สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาเบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาเนาะค่ะ กับมื้อนี้ก็วันอาทิตย์แล้วเนาะ มื้ออื่นก็เฮ็ดงานปกตินะคะ ก็สิพามาเบิ่งนะคะ บรรยากาศ ตอนนี้กำลังเปิดน้ำใส่บ่อนะคะ ให้ไหลไปคลองไส้ไก่นะคะ นี่ค่ะ ต่อบ่อมา อันนี้จะเข้า 2 ปีแล้วค่ะ น้ำนี่มันจะใสช่วงหน้าแล้งนะคะ หน้าฝนมันก็จะเป็นสีโอวัลตินนะคะ ตามปกติ เพราะว่าเป็นดินทามดินตับนะคะ อันนี้ค่ะ ใส่แผง ใส่ไฟบ้านนะคะ ก็มีแผงโซลาร์เซลล์นะคะ ทั้งหมดแปดแผงนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวควบคุมน้ำนะคะ ต้นบักมังคุดนะคะ มื้อแลงจั่งสิตัดหญ้าอีกนะคะ ตอนนี้มันฮ้อนอยู่ อันนั้นกระบัวนะคะ คลองทางนี้ก็จะเป็นปลาธรรมชาตินะคะ ตอนนี้ก็จะมีปลาหมอ ปลาช่อน ปลาดุกนาประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ยังบ่ทันลงหยังค่ะ เนื่องจากว่าเศรษฐกิจก็แพงแพง พาพี่น้องเบิ่งนะคะ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ผักบุ้ง แลงสิได้เก็บไปผัด ไปนึ่งใส่ปลา สิไปหว่านแหเอาปลานะคะพี่น้อง ปลานิล นึ่งใส่ปลา ยอดผักบุ้งนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นธรรมชาตินะคะ อยู่นี่มันจะมีปลาธรรมชาติ อยู่นำใต้หญ้ามันนั่นล่ะค่ะ อันนั้นก็จะเป็นเขียวๆ นั่นน่าจะเป็นเถาสาหร่าย ที่บ้านเอิ้นเถานะคะ เถาน้ำจืด สาหร่ายน้ำจืดนะคะ อยากกินลาบอยู่เด้เนาะค่ะ ต้มสุกๆ แล้วลาบใส่ปลา ป่นปลาหลายๆ นะคะ เสียงนกนะคะ คลิปนี้ส่ำนี้เนาะค่ะ ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ